ไอวี่เอเชียนดริงค์
สวัสดีครับ ผมโออมรเทพพิธีกรรายการตีตั๋วเที่ยวไทยนะครับ วันนี้นะครับรายการตีตั๋วเที่ยวไทยของเราจะพามาตีตั๋วที่ไหนนั้นห้ามพลาดนะครับ รับรองสนุกแน่ครับ แต่ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับทริปนี้ฮะ บ้านเกิดของผมเองเด็กถิ่นครับจันทบุรีฮะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับได้ดื่มเครื่องดื่มไอวี่ที่มีส่วนผสมของเก๊กฮวยและหล่อฮังก้วยแท้ๆนะครับ จะทำให้รู้สึกสดชื่นเลยแหละครับ สดชื่นจริงๆครับ ก่อนอื่นที่โอจะพาตีตั๋วไปที่ไหนนั้นนะครับ สิ่งแรกและสถานที่แรกที่เราต้องไปนะครับ นั่นก็คือการเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดนั้นก่อนครับ และเสียงแตรที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเมื่อมีรถขับผ่านเนี่ย ก็จะเป็นการบีบแตรเพื่อทำความเคารพศาลหลักเมืองและศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ และมีคำกล่าวนะครับว่าถ้าเราไม่ได้มาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินและศาลหลักเมือง ก็แสดงว่ามาไม่ถึงเมืองจันทบุรีครับ ครับและหลายคนคงจะนึกถึงพลอยนั่นเองครับ และที่แห่งนี้นะครับก็เป็นแหล่งค้าพลอยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากผู้ค้าพลอยชาวไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีผู้ค้าพลอยชาวเอเชียของเราเอง ยุโรปแล้วก็แม้กระทั่งแอฟริกาด้วยครับ ที่ถนนค้าพลอยแห่งนี้นะครับ ถนนศรีจันทร์ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่เอ็มครับเลขาธิการสมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีนะครับพี่เอ็มนะครับจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพลอยในวันนี้ของเราครับสวัสดีครับพี่เอ็มครับ
สวัสดีครับสำหรับพลอยนะฮะที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะก็จะมีมูลค่าทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้จันทบุรีเรามีพลอยจากทั่วโลกนะฮะต้องบอกอย่างนี้ฮะคนไทยเรานะครับเป็นที่หนึ่งในโลกนะฮะในการเจียระไน นะครับตั้งหน้าน้ำพลอย
ถ้างั้นที่นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมพลอยทุกชนิดเลยใช่ไหมครับ
ของโลกเลยครับ
ของโลกเลยฮะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมเริ่มหิวแล้วฮะ
อ๋อหิวแล้ว
ผมมาถึงจันทร์ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับพี่พอมีร้านอาหารที่อร่อยอร่อยแนะนำบ้างไหมครับ
ครับ ของงั้นต้องไปร้านนี้เลยฮะร้านจันทรโภชนา
ครับ จันทรโภชนา
ใช่ฮะจะอยู่บนเนินนะครับอยู่ข้างๆกับโรงแรมเกษมสาร
อ๋อ ครับ อ๋อ
นะครับผมนะเรียนเชิญ
โอเคครับงั้นถ้างั้นผมลาดีกว่า
ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับพี่เอ็มครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หลังจากที่คนในตลาดพลอยนะครับแนะนำโอมาที่ร้านนี้ครับร้านจันทรโภชนานะครับร้านนี้เนี่ยเก่าแก่มากเลยนะครับมีอายุถึง50 ปี ว่ารุ่นพ่อโอเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้นะครับโอได้มานั่งอยู่ในโบสถ์คาทอลิกที่ได้ชื่อว่ามีความสวยงามที่สุดในเอเชียแล้วนะครับถ้ามองไปรอบๆเนี่ย ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมนะครับที่ตกแต่งแบบโกธิกแล้วก็จะมีกระจกสีที่เป็นรูปนักบุญต่างๆนะครับกระจกสีเหล่านี้นะครับมีอายุถึง100 ปีด้วยกันแสดงว่าโบสถ์นี้นะครับได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับเพราะความสดของสีกระจกนั้นยังสดใสอยู่เสมอครับ ทางด้านหลังโบสถ์นี้นะครับนั่นก็คือองค์พระแม่มารีประดับพลอยนะครับซึ่งสร้างขึ้นในโอกาสที่โบสถ์นี้นะครับครบรอบ100 ปีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโอจากรายการตีตั๋วเที่ยวไทยครับผม
ครับผม
มาห้องพักที่จองไว้ครับ
ครับผม
นี่ห้องเบอร์9ค่ะ
เบอร์9นะฮะโอเคครับขอบคุณครับ
รีบเอาไปส่งแล้ว รอเดี๋ยว ของดีที่ส่งต่อกันมาไอวี่เก๊กฮวยแท้ต้นตำรับไอวี่ Asian Drink
ไอวี่ที่โอเลือก
เอานี่ เขียนชื่อที่อยู่ใส่ฉลากแล้วส่งมาลุ้นรับ Honda Jazz Hybrid และอื่นๆอีกมากมายวันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้
บ้านที่อยู่ด้านหลังของโอนี้นะครับนั่นก็คือบ้านเรียนรู้ชุมชนริมน้ำจันทบูรนั่นเองครับเป็นบ้านที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของถนนเส้นนี้นะครับตั้งแต่300 ปีก่อนจนถึงปัจจุบันเลยครับ เอาเป็นว่าเราไปย้อนเวลาดูกันดีกว่าครับ ภาพถ่ายเหล่านี้นะครับเป็นภาพถ่ายที่เล่าถึงวิถีชีวิตและประวัติศาสตร์ของชุมชนริมน้ำจันทบูรได้อย่างครบถ้วนเลยครับ จากภาพถ่ายด้านล่างนะครับก็จะเล่าถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนริมน้ำจันทบูรนะครับส่วนด้านบนนี้ก็จะเล่าถึงประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของคนริมน้ำจันทบูรเมื่อ300 ปีก่อนครับ
Turn again. They will turn over their
เอาละครับตอนนี้โออยู่ที่ Oasis World แล้วครับและตอนนี้โออยู่กับพี่ศักดิ์ชัยนะครับขออนุญาตเรียกอาจารย์ศักดิ์ชัยดีกว่า
ครับ
โอเคครับจะมาเป็นครูฝึกสอนกับปลาโลมา
คือในส่วนต่างๆนะครับเราเรียนให้ทราบนิดหนึ่งให้ทุกคนทราบนิดนึงว่าก่อนที่เราจะไปแสดงร่วมกับโลมานะครับเราต้องรู้จักสัญญาณต่างๆที่ใช้ในการควบคุมโลมาก่อนทำตามผมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะยื่นมือออกไปข้างหน้านะครับ
โอเคครับ
เราหมุนมืออย่างนี้นะครับ นี้นะครับ จะเป็นลักษณะเราจะให้โลมาหมุนตัว
อ๋อ
นะฮะแต่นี่เป็นกิจกรรมที่ยากแล้ว
ครับ
นะฮะจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเช่นว่าถ้าเราจะ
อ๋อ
กดครับยกมือขึ้นโลมาจะยกตัวนะฮะเรากดลงไปอีกทีหนึ่งโลมาจะดำนะฮะจะดำครับแล้วก็พอเราเหวี่ยงมือปั๊บอย่างนี้นะครับโลมาจะบิดตัวพิงตัวขึ้นมาแล้วก็บิดตัวกลางอากาศ
อ๋อ จะลงไปอ๋อโอเค
And exercise show.
เมื่อกี้นะครับผมได้โชว์แสดงกับปลาโลมานะครับให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นและทุกคนเมื่อกี้นะครับเต็มอัศจรรย์คนเยอะมากครับตื่นเต้นฮะ แล้วก็ปลาโลมาเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเนี่ยได้มาสัมผัสตัวเป็นเลยนะครับกับที่นี่นะครับ Oasis Sea World แล้วรู้สึกว่าปลาโลมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่สนุกครับอยู่ด้วยสนุกมากครับ และเทปหน้านั้นนะครับตีตั๋วเที่ยวไทยเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้โอขอไปร่วมสนุกกับปลาโลมาต่อแล้วกัน เจอกันครับ
ไอวี่เอเชียนดริงค์
ไอวี่แจกรถขับท้าลมร้อนรางวัลที่1รางวัลใหญ่เลยนะครับรถยนต์ Honda Jazz Hybrid รางวัลที่2รถมอเตอร์ไซค์ Honda Zoomer X และรางวัลที่3ครับจี้ทองคำไอวี่แจกใหญ่แจกเยอะแบบนี้ไอวี่เขาจัดให้อยู่แล้วครับและสำหรับใครนะครับที่อยากเป็นผู้โชคดีหรืออยากได้รับของรางวัลเหล่านี้แล้วก็เพียงคุณร่วมสนุกกันง่ายๆครับเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรบนหลังฉลากไอวี่ทุกรสชาติเลยนะครับส่งมาที่ตู้ปน111ปนสนนทบุรี11000หรือหย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนที่ร้านค้าร่วมรายการทั่วประเทศครับหมดเขต31พฤษภาคมศกนี้นะครับดับร้อนให้สดชื่นกับเครื่องดื่มไอวี่แล้วส่งกันมาเยอะๆนะครับผู้โชคดีอาจเป็นคุณ